บทที่หกธรรมจักกัมปวัตสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะาวะพาลานสียังวิหารติอิสิปะตะเนมิขาทาเยตัดตะโคภะคะาวะปัจจะวะคีเยภิคูอามันเตสิ เทวเมผิขเาเวอันตาปัทภจิตเตนะนาเสวิตาพายโยจายังกาเมสุกามสุขลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปตุสะนิโกอานาลิโยานันทะสัทธิตโยจายังอันตาละอันตากิ ลามาทะทานุโยโคโทุกโคอานาริโยอันอานาทาสัตถิโตเอเตเตพิขเวอุหัวันอันเตอนุปะคำมะมัจจิมาปฏติปทะทาตถาคาเตนาอปิสัมพุทธ ทาจักขุกาลนิยานากาลนิอุปัสสะมายาอวินยยาสัมผวทายานิพพานายะสังวัตติกาตามาจะทาภิขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมบุญท่าจัก ุกะลลานิยานะกะลลานิอุปัสสะมายาปิญญาสัมพวทายะนิพพานายะสังวัตติอยเมวะอาลิโยทัทังขิโกมะโคเสยยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปวะสัมมาวาจา ส cảm tu sama a sama waya sama sẽติ samaส thi อ่ะยังโขสาภิกขเวมาจิมาปฏิปฏาทาตถาคเตนะอภินสัมพุนธาจาักุกาลนิยานากาลนิอุปสามาัยอภินญายะสัมโพธาญาิิมพานายะสังวันตาติ ทังโคปนาปิกเวทุกขังอริยสันจังชาติปิทุกขาชาลาปิทุกขาอลานำปินทุกขังโสกะปะลิเทวะทุกขาโทมานาส,สุป,ปายาสาปิทุกขาอ อภิเยหิสัพพโยโคทุโคปิเยหิวิป,ปโยโคทุโคยัมปิชังนาลาพาติตัมปิทุงขังขัดิสังขินเตนะปัจจุปาทานังขันธาทุกขา อีทังโคปานาภิกขเวทุกขสมุทยโยอริยสัจจงยายังตันหาโปโนโรโนภาวิกานนติลาขาสาหาคตาตันตะตันตะลาภิกนันทินีเสยติทังกามสันทา ภาวะตันหาวิภาวะตันหาอิทังโคบาภปิกเวทุคันิโลโทโอริยสัจจังโยโยตันหาเยววตันหายะอาเสสาวิลาคะนิโลโทโจาโคปฏินิสสกโคมุติ อาณาละโยอิทังโคนาลปิกเวทุขานิโรธาขามินีปฏิปทาอริยสันจังอายะเมวะอริโยอัตถังกิโกมะ โสอยทิฏทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปรสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวาจาโมสัมมาสติสัมมาสมาทิอิทังทุขังอริยสัจจันติเมภิเขเวบุ เออนานสุนเตสุทธรมเมสุจากคุงอุทปาธิญาณอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคบาเินทังทุกขังอริยสัจจังปาลินเจยยันติเมพิกเวบุเภอนาโนสุนเตสุด รรมเมสุตจังคุงอุทธปาธิยานางอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิตังคบปานิทังทุงขังอริยสันจังปาริยตันติเมพิกเวบุเภอน,นันสุนเตสุมเมสุจังคุงอุทธปาธิยานางอุทธปาธิปัญญา อุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิทังทุกขาสามูไตรโย ο, อาลีศาสตร์จันติเมพิกเวบุมเพอนานโนสุตเตสุธรรมสงธรรมเมส,ส,สุจากคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปานิทังทุกคาสามุทยอาอริยสัจจังปะหาตัพันติเมปิกเวบุมเพอ,อนันุส,สุตเตสุดธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอโลโกอุทปาธิตังโคปานิทังทุก ขาสมุดโย ο, อริยสัจังพรรินันติเมพิกเวบุมเพอาณนาะโนสุนเตธรรมเมสุตจากกุงอุธปาธิยานางอุธปาธิปัญญาอุธปาธิวิชาอุธปาธิอาโลโกอุธปาธิ ทังทุกขานิโ,โรธอัลิยสัจจันติเมพิกเวบุเพอานานุสุนเตสุธรรมเมสุจังคุงอุทปาทิญานางอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชาอุทธปาทิอโลโกอุทธปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโ,โรธอัลิยสัจจัง สัจจิกาตตติเมปิกเวบุพเพอนันุสุเตธรรมเมสุจากุงอุตปาทิยานางอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปานินทางทุกขานิโรธโอริยสัจจังสัจจิกะ ตันติเมพิกขเวบุมเพอนาโนสุนเตสุธรรมเมสุจักคงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุธตปาทิ ทางทุกขะนิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเวบุพเพอนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุตปาทิญา,างอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอโลโกอุตปาทิตังโคปะเนนทางทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจัน พาเวตปันติเมพิกเวบุเภอน,นโนสุเตสุธรรมเมสุจังคุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปะนินทางทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอรลยสัต จังพาวิสันติเมพิกเวบุมเพอนันุสุตเตธรรมเมสุดจะคุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิยาวกีวันจเมพิกาเวอิเมสุดจะตุสุอาลีสัจเจสุเอวัน ติปาลิตวันตังทาวาทาสาก,กาลังยัตถาภูนตังยานาทัสะนั่งนาสุวิสุลังอาโหสิเนวตาวาหังพิเขเว สะเทวะเกโลเกสมาลเกสสะพันหามาเกสันสมมนาภราหา์มณาียะปะสายะสะเทวะมานุสายาอนุตตลังสัพะสัมมาสัมโพธิงอะพยอิยะอะพินสัมพุทโท ปัจจยาสิงยาโตจะโคเมพิขเวอิเมสุจะตูสุอาลิยสัจเจสุเอวันติปาลิตวัตังทาวาทสากาลังยาทาภูนตังยานาตะวันทัดยานาทัศสานังวิสุวิสุทังอาโหสิ อาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสะมาลเกสัพาลันหะมเกสัสมาณพลาหามณียาปะชายาสะเทวมนุษยะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิปิสัมพุทธจัตจัญญาสิง ยานัจปานะปะนาปะนะเมทัสนังอุทปาธิอุอะกุปาเมวิมุนติอะยามันติมาชาติชาติาตนัตถิเทวะเทธานิปุนัตโวติ อิธรมมวจิปภะวะอัตมนาปัจาวะขียาภิคูภะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจปานาเวยยาการานสัมิงพันนพญามาเนอายัสสะโตโกธันยัสสาวิลาชัง วิตามะลังธรรมจักคุงอัปาอุทปาธิยังกินจิตสมุทายธรรมมังสับพังตังนิโรธธรรมมันติปาวัตติเตจพะขาวตาธรรมาจังเกกคุมมาคุม,มาเทวาสัทธามนุษย์ เวสุงเอตัมภะควตาภาลานสิยังอิสิปะตะเนมิขทาเยอนุตาลังธัมมะจักกังปวัตติตังอัอปะติวันติยังสามะเนนาวาภาลาหะมะเนนะวาเทวานาวามาเลนาวาพาลานามุนาวาเกณจิวา โลกัสมินติกุมมานังเทวานังสัตทังสุตาวาจาตุมมหาลาชิกาเทวาสัตถมนุษาเวสุงจตุมมหาลาชิกาการังเทวานังสัตทังสุตวาตาว,าต,าวติงสาเทวสัตถมนุษาเวสุงตาวติง นางเทวานางสัตทังสุตตวายามาเทวาสัตตะมนุษาเวสุงยามานางเทวานางสัตทังสุตตวาตุสิตาเทวาสัตถะมนุษาเวสุงตุสิตานางเทวานางสัตทังสุตตวานิมาล马ะตีเทวาสัตถะมนุษา เวสุงนิมมานาลตินังเทวานังสัตทังสุตตะวาปะปะลามินนิม,มิตตาวสาสวันติเทวาสัตธามนุษาเวสุงปะลานิม,มิตตาวสาสวันตินังเทวานังสัตทังสุตตะวาพาลาหามากายิกาเทวาสัต ธารมนุษสาเวสุงเอตัมภะคะวะตาภาลานะสียังอิสิปะตะเนมิะทาเยอานุนตาลังธรรมาจากกังปาวัตติตังอาปติวันติยังสะมเนวนะนาวา พระลาหามเนนวาเทเวนวามาเลนวาพารันหามุนาเววาเกนจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะขะเนนะเตนะมูหุเตนะยาวะพารันหะมโลกา สัตโทอาภูอาภูปุคันชีอายะอายดจะทัสสะสาหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอัปะมาโนจะโอลาโลโอภาโซโลกเกปาตุลาหสิอา ติกรมเมวะเทวานางังเทวานุภาวังอาทโคปภะควาอุทานางังอุทาเนีสิัญญาสิวะตะาโหโกทันโยัญญาสิวะตะาโหโกทันโยติอิติหิทงัทงหัทงทังอาญาสัมโต โกธน,นัสสายาอัญญาโกนโยตเตวะนามังอะโหสีติบทที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทธโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทุอนุตตโลปุริสธรรมสาลาธิ สัตธาเทวมนุษย์สานังพุทธโภพขวันติบทที่แปดธรรมมนุษย์สติสวาคาโตภขวตาธมสันติติโกอากาลิโกเอฮิปัสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโปวินญูหิติบทที่9ก้าสังคานุสติ สุปฏ no ok no ok ิป no ันโนภะคะวัตโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวัตโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะคะวัตโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวัตโตสาวกสังโฆยาติทางจัตตลิปุริสายุคานีอะตุอะตาปุริสะปุคลาเอสะภะคะวัตโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักิเนยโยอัญชลีกลานีโยอนุตลังปุญยเขตังโลกัสติบทที่สิบจินดามณีปียังมันตังจินดามณีปียังมันตังยาสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวโอระหังปะพนตันจะมหาลาชา ตาวังมังโปสันทุโนทีปังกาเลเทวสุปโพเสีิกินเจเทวเยสกโกปัดชางทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุนโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปียังจัดถาน่งสับเพชนาภาหูชนาปียังมะมะ บททีส่ส1สกัตตวาสก,กัตตวาุทธาลัตตนางโอสถทังอุตตมังวลังอิตังเทวมนุษานางปุณธาเตเชนัสโธตินานัสันตุปัตถวาสัพเพทุขาวูปะเสเมนตุเตสก,กัตตวาธรัมรมลัตตานางโอสถทังอุตตมังวลังปาลิลาหูปสะมานาง ธรรมเตเชนะสโสตินาัสันตุปัตถวาสัพเพพยาวูปสเมตุเตสกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวะลังอาหุเนยยางปาหุเนยยางสังคเตเชนะโสตินาัสันตุปัตถวาสัพเพโลคาวูปสเมตุเต อิติปิโสภะคะวะลังสัมมาสัมพุทโววิญชาจาระสัมปันโนสุขโตโลกวิทุอนุตตโลปุลิสธรรมมสารถิสัทธาเทวบุต เทวะมนุษสางพุทธะพระขวันติวะขาตัวพระเขวตาธรรมวสันทิติโกอกาลิโกเอยิปัสสิโกโอปัยิโกปัดจัดตังเวทิตาพูวินยูหิตสุปฏิปันโนพระขวตัวสาวกัสสังโฆอุชุปฏิปันโนพระขวตัวสาวกัสสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิฏฐังจะตาลิปุริสายุคานิอตัตตปุริสปุกละเอสสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกะลานิโยอนุตตะลงังปุญญะเกตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยาสังาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวโอลาหังปะพนตันจะมหาราชาตะวังมังโพสันตุโนทีปังกาเลนเทวสุโปเสทิกินจิเทวเยสโกปัจสังทะสมิงกินเนวา ทันตาปิยังกันตังสาลิปุโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนะชนาชะนานเยมณีจินดาปิยังจัดทนังสัพเพชนาพาหูชนาปิยังมะมะสักกะตวาพุทธตตะนังโอสถังอุตมังวะลัง อิตังเทว,วมนุษย์สานางพุทธเตเชะนสโตติน,ะนานัสสันตุปัตถวาสาเพทุกคาวูปสมเมตุเตสกัตวาธารรมัตตานางโอสัทังอุดมังวังปาลิลาหูปะสัมนังธรรมเตชนสโสติน,ะนานัสสันตุปัตถวาสาเพปยาวูปสมเมตุเตสกัตวาสังฆัตตานางโอสัทังอุตมังวัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคาเตเชนาสโสตินานาสันตุปัตถวาสัพภพโลคาวุปสเมนตุเตอิติปิโสภะาวะาาระหังสัมมาสัมปว ทวิชาจลานสัมปันโนสุขโตโลกวิทุอนุตตโลปุริสัทธรรมมาซาลิิสัทธาเทวมนุสานังพุทธโธปะขวันติสวาคาโตภะขวตาธรรมวสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัยิโกปัจตังเวติดาบูวินยูเิติ สุปฏิปันโนภะคะวะตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภะคะวะตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะตสาวกสังโฆ สามีจิปัิปันโนภะคะวะโตสาวกาสังโฆยัดิทังจัตาลิปุริสัยุคานิอตัตปุริสปุขละเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอ,อ,อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักิเนยโยอัญชลีกละลนิโยอ,อนุตตะลังปุญญาเขตังโลกาสาัสสติ กินดามณีปียังมันตังยาสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวาโอลหังปะควรตันจะมหาราชาตาวังมังโปสัตุโนตีปังกาเลเทวสุโปเสทีกินจิเทวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทันตาปียังกันตังสาลิปุนโตภะวัน ตุเมสิทธิลาพังชนาะ,นะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพาหูชนาปิยังมะมะสัก,กตวาพุทธลัตตนังโอสถทังอุทธมังวะลังหิตังเทวมนุษย์สานังพุทธเตเจนสธินา นัสสันตุปัตถวาสัพเพตุขาวุปสเมตุเตสกตัตถวาธรรมราตตานังโอสัทถังอุตตมังวัลังปะดิลาหูสปะสัมมานังธรรมะเตเชนโสธินานัสสันตุปัตถวาสัพเพโลยะสัพเพพยาวุปสเมตุเตสกัตถวาสังฆาราตตานังโอสัทถังอุตตมังวัลัง อาหูเนยยังปาหูเนยยังสังขัดสังฆเตเจนโสตินาณนสันตุปัตตวาสเพโลคาวุปสเมนตุเต